ฟันกรามซี่สุดท้ายจะถอนหรือเก็บดีลองฟังคลิปนี้เลยค่ะ มีคนไข้หลายคนทีเดียวนะคะ มีฟันกรามซี่สุดท้าย แปรงฟันไม่ถึงเศษอาหารติดที่สำคัญก็คือผุนั่นเองนะคะ แล้วพอผุใหม่ๆเนี่ยคนไข้ก็บอกว่าหมอยังไม่อยากถอนอยากจะเก็บเราก็อดไว้ให้ แต่ทีนี้สุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็มาตัดสินใจถอนตอนไหนรู้ไหมคะ ตอนที่ผุโดนฟันซี่ถัดมานั่นคือฟันกรามซี่ที่สองซึ่งฟันกรามซี่ที่สองเนี่ยมีคุณค่ามากๆ แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีเศษอาหารไปติดระหว่างฟันกรามซี่ที่1กับซี่ที่2ดังนั้นเราก็เลยสูญเสียทั้งสองซี่นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ใครมีฟันซี่สุดท้ายถ้าแปรงไม่ถึงแล้วเราก็มีเศษอาหารติดแล้วแล้วก็กรุณาถอนซี่สุดท้ายออกไปก่อนเลยค่ะ แล้วถอนแล้วก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ save ฟันกรามซี่ที่2ไว้ค่ะ เพราะมีคุณค่ามากกว่าฟันกรามซี่สุดท้ายนั่นเองนะคะ ใครสนใจก็สามารถ inbox มาได้นะคะ ที่คลินิกทันตกรรมมีสุขเราเปิดบริการทั้ง 7 วันเลยนะคะ จาก 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ และที่สำคัญใครมีบัตรทองก็สามารถใช้ได้ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามดร.จอย Happy Dentist คลินิกทันตกรรมมีสุข สวัสดีค่ะ